เจโอ ชุบ เจโอครับไป ไว้ ไอ้ยา แอเจโอครับ วาย วาย เจโอ ฮัลโหลสิฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับวาย ไม่ถึงเลย ฮะ เจโอสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเดี๋ยว เจโอสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะ อ่ะเจโอเจโอสวัสดีครับเลย ฮัลโหล สวัสดีครับเจโอครับ เจโอมาแล้วครับว้าย เฮ้ย เจโอมาแล้วครับ เจโอมาแล้วครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่จอยกับเจโอก็มา ไลฟ์ นี่ น้องเริ่มนั่งแล้วเริ่มโตแล้ว เนะ ไหนอัปเดตสิ พัฒนาการถึงไหนแล้ว นั่งได้แล้วครับ เล่นแล้วครับ นี่นะคะ ก็เรื่องของเรื่อง ลูกหมออ่ะ เรื่องของเรื่องนะคะก็จะมาตอบคำถามเรื่องน้ำนมเนาะเพราะว่ามีแม่ๆเนี่ย message มาในแฟนเพจเยอะมากแล้วจอยก็แบบคืออยากอธิบายคือจริงๆอ่ะอยากจะอัดเป็น voice แต่ว่ามันทำไมมันอัดไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะคืออยากจะอธิบายแบบด้วยด้วยเสียงนะคะเพราะว่าบางทีแบบพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยรู้เนาะอ่าน้ำลายยืด เช็ดน้ำลายก่อน คุณแม่สวยเจโอก็น่าจับอ่ะน่าจุ๊บ น่าจุ๊บเลย เหรอครับเหรอครับ เหรอครับ อะไรเหรอครับยิ้มหน่อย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 เจ๊ยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยสิครับ นี่ชอบลูกบอลนะคะ ก็โอ้ หลายคนถามว่าแม่จอยทำยังไงให้น้ำนมมาเยอะบางคนเพิ่งคลอดน้องน้ำนมไม่มาน้ำนมมาน้อยมาก เรื่องของเรื่องก็คือจอยจะบอกว่าจริงๆแล้วอะจอยก็เป็นคนหนึ่งที่น้ำนมมาน้อยมากอืมสวัสดีค่ะหนักกี่โลแล้วคะ เอ่อ เจ โอ ตอนนี้หนัก เก้าจุดห้า โลนะคะแบบว่าหนักมากอุ๊ยหัวใจรัวๆขอบคุณค่ะ เจ โอ เจ โอ เรามีคนส่งหัวใจให้รัวๆทำเป็นไหมลูกฮัทถึ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะฮัทถึฮัทถึทำแบบแม่ลูก เออ นะ เออยิ้มขอบคุณค่ะมีคนส่งหัวใจให้รัวๆเลยนะคะ ดูสิอ่ะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยมีคนส่งหัวใจให้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอืมอ่ะยิ้มหน่อยสิ ไหน ดูหัวใจดิ เจโอเห็นหัวใจไหมลูกโอ้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่นี่หัวแม่ เจโอไม่ใช่หัวใจลูกนี่หัวแม่ปล่อยลูกปล่อย ปล่อยลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ป้ามาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วคุณพ่อมาแล้ว แม่จอยน้ำนมน้ำนมลดลงบ้างไหมคะไม่ลดเลยค่ะน้ำนมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจทุกดวงนะคะแต่ตอนนี้หัวจอยจะหลุดแล้วค่ะ โอ้ลูกผมแม่ยิ่งน้อยๆอยู่ลูกเริ่มจำหน้านะคะหัวเอ่อ โอ้ย ผมจอยก็จะร่วงเยอะหน่อยน้ำนมมาขึ้นเยอะขึ้นงงมากตอนนี้เจโอก็ประมาณห้าเดือนจะหกเดือนแล้ว เนาะเจโอดูหัวใจลูกเจอจะหกเดือนแล้วก็น้ำนมก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะแต่จอยอ่ะมีนวดเปิดท่อกับพี่ด้าทุกเดือนทุกวันที่สิบห้าจอยจะนวดเปิดท่อน้ำนมนะคะเพราะว่า แบบระหว่างนี้มันก็จะแบบเหมือนรู้สึกอะว่าเราทำงานเราก็กินนู่นกินนี่ยิ่งจอยเพิ่งไปเกาหลีกลับมาจากเกาหลีก็ไปกินชีสกินนู่นกินนี่น้ำนมมันตันอย่างเงี้ยก็รู้สึก อืมเริ่มนั่งได้ยังคะนั่งได้แล้วค่ะเดี๋ยวเจโอโชว์นั่งไหมลูกเมื่อกี้นั่งแล้วตอนนี้นอนแล้วเออ อ่ะคุณพ่อจับคุณพ่อจับเสื้อก่อน <laughs> คุณพ่อเอวลอยมาเลย คุณพ่อจับไหนโชว์หน่อยโชว์นั่งหน่อย ชึบ เออ นี่เป็นไงคะเจโอนั่งแล้วนะคะแล้วตอนนี้แม่จอยกินอะไรบำรุงคะจะบอกว่าจอยกินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะกินเยอะกินครบห้าหมู่คือตอนนี้ไม่ได้กินแต่แกงเลียงแล้วจะบอกว่าตอนที่จอยเลิกหลังจากคลอดเนี่ยจอยกินแกงเลียงผัดขิงน้ำขิงหัวปลีกินวนอยู่อย่างเงี้ยทุกมื้อประมาณสามเดือนแล้วก็กินปลาช่อน เอ่อม้าทำอะไรนะป๊าตุ๋นปลาช่อนปลาช่อนตุ๋นอะไรสักอย่างแบบม้าทำให้อ่ะแบบน้ำน้ำแบบสกัดเข้มข้นมากเป็นปลาช่อนคือกินบำรุงทุกวันไม่กินอะไรเลย แป้งพิซซ่าเบอร์เกอร์ข้าวอย่างอื่นไม่กินเลยคือกินแต่แนวแนวแกงเลียงแบบที่มันเป็นบำรุงอะค่ะ ฟักทองผัดไข่อะไรเงี้ยอ่ะไปแล้วไปแล้วเอาคานได้ไหนเมื่อไหร่อะลูก เออจะอุ้ยปลาเสียงมันนี่เนี่ย อืมแล้วก็หลังจากนั้นสามหลังจากสามเดือนนะคะจอยก็เริ่มกินให้มันหลากหลายขึ้นแล้วจริงๆอ่ะคุณหมอก็แนะนำให้กินหลากหลายตั้งแต่ทีแรกก็แหละอืมแต่จอยเป็นคนที่น้ำนมมาน้อยมากจะบอกว่าตอนช่วงประมาณสองอาทิตย์แรกหลังคลอดน้ำนมจอยมาวันหนึ่งไม่ถึงสิบหยดน้อยแบบน้อยมากทั้งๆที่แบบ เดี๋ยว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 ไปไหนลูก ไปไหนลูก ทางทางที่แบบคิดว่าเป็นคนน้ำนมเยอะสรุปน้ำนมน้อยมากแล้วก็ต้องพยายามกินให้เยอะ แล้วก็กินน้ำนะคะกินวันหนึ่งอ่ะประมาณ สองถึงสาม ลิตรเลยคือไม่ต่ำกว่าสองลิตรนะคะไก่ผัดขิงค่ะแกงจืดไข่น้ำใช่ใช่ใช่เจนุชถูกเลย แกงจืดไข่น้ำมานี่แบบกินแบบทุกมื้อทุกวัน ซนมาก มามีมา มามีมามามี มามีส่งหัวใจให้ มา มามีส่งหัวใจให้เจโอนะ เดี๋ยวจี มามีมา เออ มามีมามามีส่งหัวใจให้เลยเลย มันเคี้ยวเจโออีเนก็มาลูก เออ คุณจอยคลอดเองหรือผ่าคลอดคะจอยคลอดธรรมชาติค่ะ ออกมาได้ไงไม่รู้ตัวเบลเลอร์เลย คลอดธรรมชาติค่ะก็นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ถามว่ายังบำรุงไหมก็มีกินน้ำหัวปลีเหมือนกันก็น้ำหัวปลีแบรนด์เดิมเลยคือ ของมัมไลนะคะที่จอยกินก็กินตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วตั้งแต่ก่อนคลอดก็กินเตรียมไว้แบบท้องได้ประมาณแปดเดือนก็เริ่มกินแล้วแล้วก็หลังคลอดก็กินน้ำหัวปลีน้ำขิงแล้วก็อาหารที่แบบทั้งม้าพี่โจแล้วก็แม่จอยแบบช่วยกันบำรุงเยอะมากเพราะว่าแบบน้ำนมมาน้อยอะจนแบบน้ำนมมาเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเจโอก็เลยตัวขนาดนี้นะคะ ที่จอยเน้นกินอะจอยจะเน้นจอยชอบกินโปรตีนตั้งแต่ตอนท้องแล้วจอยจะกินโปรตีนกินปลากินไก่อะไรพวกนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงแป้งขัดสี พวก ขนมปังเบอร์เกอร์พิซซ่าแป้งขัดสีจอยจะไม่กินเลยจอยจะกินแป้งไม่ขัดสีอย่างเช่นโฮลวีต อะไรพวกนี้นะคะเป็นแบบขนมปังโฮลวีตอืม ซึ่งเพราะว่าที่ไม่กินแป้งขัดสีเพราะกลัวเรื่องน้ำนมอะไรเงี้ยคือหลายคนก็จะรู้ถ้าเกิดแบบเหมือนเราเริ่มให้นมเราจะเริ่มหาข้อมูลใช่ไหมแล้วก็เหมือนสารอาหารบางตัวที่มันผ่านทางน้ำนมแม่บางทีลูกแพ้อะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูไปเรื่อยเราไม่รู้หรอกจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าลูกแพ้อะไรบ้างแต่มันก็จะดูได้จากอาการที่แบบสมมุติเรากินอะไรเข้าไปแล้วแบบลูกมีอาการปวดท้องท้องอืดถ่ายเป็นมูกเลือดอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือลูกแพ้หรือว่ามีผื่นนะคะนั่นก็คือเริ่มปรึกษาหมออย่างตอนแรกๆที่ เจ โอ แพ้เงี้ยก็ไปทำ skin test ก็ test มาว่า เจ โอ แพ้อาหารชนิดใดบ้างก็ไม่แพ้เลยไม่แพ้เลยชนะทุกอย่างก็เลยแม่ก็เลยแบบโอเคแต่ว่าจอยอ่ะจะไม่กินส้มไม่กินผลไม้ประเภทส้มหรืออะไรที่มันเป็นกรดเยอะๆเพราะจอยกลัวว่าลูกจะท้องอืดอืมหรือว่าลูกจะปวดท้องคือ เจ โอ เนี่ยตั้งแต่เกิดยังไม่เคยทานมหาหิงเลยไม่มีอาการร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุเพราะว่าจอยเหมือนแบบดูเรื่องการกิน แบบ มากจริงๆอะไรที่ชอบกินน่ะ แล้วมันส่งผลกับลูกคือไม่กินเลย โอ้เจโอคอมเมนต์เยอะเลยลูกน่ารักจังขอกัดแก้มหน่อยลูกอุ๊ยกัดแก้มหน่อยครับพี่เนนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอีเน ดื่มน้ำดื่มจำเป็นต้องเป็นน้ำอุ่นไหมคะหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติของจอยกินน้ำอุณหภูมิปกติค่ะแต่ว่าจอยจะมีบ้างที่หนังอย่างน้ำขิงเนี่ยจอยจะกินเป็นน้ำขิงร้อนนะและหลังจากกินน้ำขิงน้ำขิงร้อนเนี่ยน้ำนมจะเยอะอืมอย่างที่จอยกินของมัมไลท์อย่างเงี้ยจอยจะเอาไปอุ่นก่อนเอาไปเวฟนิดนึงนะคะให้มันร้อนๆแล้วก็กินแล้วมันจะฟินมากๆเลย เจโอน่าฟัดมากค่ะ รักเจโอ เจโอก็รักทุกคนใช่ไหมลูก คือจะบอกว่าเจโอเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็เข้ากับทุกคนได้ไม่งองแง น่ารักมากลูก ตอนนี้เจโอกินนมครั้งละกี่ออนคะ ตอนนี้ครั้งละ ห้าถึงหก ออนแล้วค่ะ ก็งงมากเลยคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มน้อยลง เจโอเพิ่มขึ้นนะ นี่แม่นี่เร่งปั๊มใหญ่เลย น้องเจโอสำลักไหมคะ มีบ้างค่ะเนาะมีสำลักบ้างแต่ว่าเวลาที่น้องเจโอสำลักเนี่ยเขาก็จะแบบสำลักแอะนิดนึงแล้วเขาจะกินต่อเขาจะไม่งองแงไม่ร้องไห้อะไรเลยเขาแบบสายกินที่แท้ทรูนะคะ แอบกังวลแอบกังวลเหมือนกันค่ะอยากคลอดธรรมชาติแต่ไม่รู้จะคลอดได้ไหม จอยอ่ะ คือตอนแรกจอยก็กังวล ก็มีมีนอยๆเหมือนกันว่าจะคลอดธรรมชาติได้ไหมแต่พี่โจบอกว่าพี่โจเชื่อว่าจอยคลอดธรรมชาติได้เออจริงๆอ่ะมันก็อยู่ที่ใจเราเหมือนกันนะว่าแบบ มันอยู่ที่หลายอย่างหนึ่งใจสองอาจจะดูที่ตัวลูกด้วยบางคนลูกไม่กลับหัวจริงๆก็ต้องผ่านะคะก็ นั่นแหละแต่จะถามว่าคลอดธรรมชาติเจ็บไหม ก็มันเป็นความเจ็บที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะคือตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกเจ็บนะแต่พอมาตอนนี้จอยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราภูมิใจเราผ่านมาได้แล้วแบบ รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองอะแป๊บเดียวเราก็ได้เจอหน้าลูกพอเจอหน้าลูกปุ๊บเราไม่เจ็บเลยไม่เจ็บแล้วอะอืมมันแค่ปวดท้องมากๆเหมือนเหมือนปวดท้องเมนแล้วท้องเสียอะค่ะแต่ว่าแบบทวีความรุนแรงมากกว่านั้นแต่มันเป็นความเจ็บที่ทนได้คือจอยเป็นคนที่กลัวความเจ็บมากแล้วก็ แล้วก็กลัวเข็ม กลัวเข็มกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าเฮ้ยจอยผ่านมาได้จอยเชื่อว่าทุกคนผ่านมาได้ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับเจโอ ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวทนแป๊บนึงก็จะได้เจอหน้าตัวน้อยแบบเนี้ยอืมใครบ้างจะไม่ทนเนาะ เก่งจังเลยนั่งได้แล้วน้องบ้านนี้จะเจ็ดเดือนแล้วยังไม่นั่งเลยเออรู้คือพี่โจอ่ะเขาจะจับลูกนั่งเร็วมากคือช่วงแรกๆที่เริ่มเขาเขาจับจับจับเร็วนะคือเริ่มจากจับมาพิงกับหมอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มพิงกับหมอน อืมแล้วก็เริ่มพิงกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆเขาก็จะค่อยๆแบบ ตอนแรกเขาจะอึกอึกอักอักงึกงึกงึกงักอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเขาก็จะฝึกความเข้มแข็งของเขาแบบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อ่ะจับนั่งจับนั่งอ่ะจับนั่งอ่ะนั่งเนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักเขาจะนั่งได้เองค่ะช่วงแรกๆคือก็เอาพิงกับหมอนพิงกับอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่งเองได้แล้วเก่งจังเลยลูก เจโอกี่โอนเจโอห้าเดือนค่ะตอนนี้ น้องเจโอกี่เดือนแล้วคะหนักกี่โลจำมามากตอนนี้ห้าเดือนค่ะหนัก เก้าจุดห้า กิโลนะคะ ตอนนี้เจโอกินกี่มื้อต่อวันคะกี่มื้อนะป๊าตอนนี้แบบเริ่มไม่นับแล้วอะคือแบบหิวก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงกลางคืนเขาจะก็จะกินแบบเออเป็นเวลาคือตอนนี้น้องเจโอนอนเป็นเวลาแล้วเขาจะแบบประมาณสามสี่ทุ่มเขาก็จะนอนอืมคือถ้าเกิดไปข้างนอกเงี้ยแล้วสามสี่ทุ่มยังไม่นอนเขาจะงองแงแล้วคือเขาจะนอนเป็นเวลามากๆแล้วก็ตื่นแล้วก็เขาจะหิวตอนกลางคืนเขาก็ยังหิวอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นการหิวที่พอให้กินจับเลยแล้วก็นอนต่อไม่งองแง เจโอน่ารักขนมปังอีอี <laughs> หิวใช่ไหมอ่ะ เจโอโชว์ขนมปังหน่อยลูกแม่บอกแล้วไงไม่ให้พกขึ้นห้องเดี๋ยวมดขึ้น เอ้ย ฮะใช้เวลานานไหมคะกว่าน้องเจโอจะจะมา หมายถึงตอนคลอดใช่ไหมคะ จอยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอยเริ่มปวดเนี่ยป้าป้าป้า เอาหัวมุดเข้าไปในซอก เหมือนนกกระจอกเทศ จอยใช้เวลาเนี่ยประมาณ มันจอยอะเร่งคลอดไงจอยเร่งคลอดตั้งแต่หกโมงเช้าคลอดอีกทีตอนเจออกมาเนี่ยห้าโมงเย็นอืม แต่ว่าเริ่มปวดก็คือมดลูกปากมดลูกเปิดเจ็ดเซนแล้วที่ทดปวดแบบสุดๆอ่ะคือตอนที่หมอมาตัดมาเจาะถุงน้ำน้ำคร่ำนั่นคือแบบจะออกแล้วจะออกแล้ว <laughs> นั่นแหละอารมณ์นั้นเลยแล้วก็หลังหลังจากเจาะถุงน้ำคร่ำประมาณชั่วโมงหนึ่งเจอหน้าเจโอแล้วค่ะแต่ระหว่างชั่วโมงหนึ่งอะเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเวลามันนับนานหรือช้าเราจะแบบมีเราจะต้องมีสมาธิมากๆตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยแบบว่าแบบปวดก็ปวดอะไรเงี้ยแต่มันจะมีลมเบ่งออกมาเองค่ะมันจะเป็นสัญชาตญาณแล้วก็คือจอยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่จอยก็คลอดมาได้คือมันเป็นสัญชาตญาณจริงนะแบบมันจะมีลมเบ่งของมันน่ะแล้วเราก็จะแบบคือก่อนหน้านี้จะมีการฝึกอบรมแม่ก่อนคลอดมันก็จะมีแบบเออให้เราฝึกหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือง่ายๆนะถ้าเรากั้นหายใจอ่ะมันจะเบ่งช่วงมันจะมีช่วงนึงที่หัวเด็กออกมาเขาจะไม่ให้เบ่งไม่งั้นเนี่ยคือช่วงนั้นน่ะตอนที่หัวเด็กออกมาเขาจะให้หยุดเบ่งก่อนเพราะหมอจะได้ตัดนำทางค่ะตัดนิดนึงไม่งั้นจะฉีกสเปะสปะอืมก็ตอนจะบอกว่าตอนที่ตอนที่เบ่งตอนที่เขาให้หยุดเบ่งอ่ะห้ามกั้นหายใจกั้นหายใจอ่ะมันจะเป็นการเบ่งบอกเลยต้องทำเงี้ย <laughs> ต้องอยู่อย่างนี้ต้องอยู่อย่างนี้จอยแบบคนที่สองจอยไม่พลาดแล้วแต่ว่าคนแรกคนนี้ก็โอเคถือว่าทำตามคำสั่งหมอได้ดี น่ารักมากเจโอน้องเจโอสับสนระหว่างเต้ากับขวดไหมคะอืมตอนนี้เจโอจะเป็นขวดเป็นส่วนมากแล้วค่ะเพราะว่าจอยอะทำงานจอยทำงานทั้งแบบ
มีเด็กเก่ง
มีมีเด็กเก่งจะลุกจะลุกลูกค้า ลูกค้า คือจอยทำงานตอนกลางวันจอยก็ทำงานตอนกลางคืนจอยก็นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยจอยก็จะปั๊มนมอย่างเดียว ช่วงหนึ่งถึงสองเดือนเลี้ยงยากไหมคะ เลี้ยงยากไหม เลี้ยงยากไหมป๊าป๊าจำได้ไหม พอมันผ่านมาแล้วก็ลืมลืมเพราะว่ารู้สึกว่ามัน
ก็ตัวเล็กๆมันไม่กล้าอุ้ม
เพราะมันไม่กล้าอุ้มเนาะคือมันความยากของมันคือการที่น้องตัวเล็ก แล้วเราก็จะไม่ค่อยกล้าทำอะไรแต่ถามว่ายากไหม เหมือนว่ามันยากเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ายังเรายังจับทางเขาไม่ได้ว่าเขามีนิสัยยังไงอะค่ะ เหมือนการที่เรารู้จักกับคนคนหนึ่งที่แบบไม่เคยรู้จักมาเลยมันก็ต้องมีการปรับจูนกันในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกก็เหมือนกันความยากของมันก็คือการปรับจูนแต่พอเราเลี้ยงเขาไปสักพักเราจะรู้ว่า เขา ร้องอย่างเงี้ยสีหน้าแบบเนี้ยเขาเป็นอะไรอันนั้นน่ะมันถึงแบบ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากหรือไม่ได้ง่ายแค่เรายังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร มันถึงแบบเออคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยหนึ่งถึงสองเดือนแรกมันเหนื่อยมันยากแต่ที่มันเหนื่อยอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ความต้องการของเขาไงเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงไปเราก็จะรู้ ก็ให้คิดซะว่าแบบว่าช่วงหนึ่งสองเดือนแรกอย่าอย่าคิดว่าแบบเออมัน เป็นเรื่องลำบากให้คิดว่าเป็นการปรับความเข้าใจแล้วก็จูนเข้าหากันเนาะเราไม่เคยแบบเจอเขามาก่อนแล้วเขาก็ไม่เคยเจอเรามาก่อนอะไรอย่างงี้ น้องเจโอเริ่มนั่งตั้งแต่กี่เดือนคะโอ้ยตั้งแต่สี่เดือนสี่เดือนก็เริ่มนั่งได้ละเอ้ยไม่สาเริ่มนั่งนานนานแล้วเนาะเริ่มจับนั่งด้วยแบบ จับนั่งแบบพิงกับหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี่เดือนขึ้นไปคะนอนเป็นเวลาจริงๆอ่ะจอยกับพี่โจให้เจโอนอนเป็นเวลาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แบบ หลังคลอดเลยเขาก็นอนเป็นเวลานะ อืมคือกลางคืนก็คือกลางคืนคือจริงๆมันก็ฝึกฝึกได้ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยตอนตอนช่วงแบบแรกเกิดอาจจะงงๆกันแต่ว่า คือเราก็ทำให้เขารู้ว่าอะไรเป็นกลางวันกลางคืนกลางคืนก็คือนอนต่างคนต่างนอน
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ปล่อยไปเออปล่อยไปตามธรรมชาติ ให้เขาค่อยๆปรับจูนเราไม่ได้แบบไปแบบเคร่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องนอนเลยนะแค่แบบตอนกลางคืนเราก็ปิดไฟอะไรเงี้ยคือให้เขารู้กลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันอย่างเงี้ยเราก็เปิดม่านไม่เคยปิดม่านเพื่อแบบเฮ้ยเดี๋ยวลูกนอนไม่สบายเดี๋ยวลูกนอนไม่หลับตอนกลางวันอะไรเงี้ยไม่เลยตอนกลางวันนี่เปิดม่านสว่างเลยให้เขารู้ไปเลยว่าเนี่ยกลางวันนะลูก กี่เดือนละคะห้าเดือนละค่ะ เจโอนอนกี่ทุ่มคะประมาณ สี่สามสี่ทุ่มค่ะ เจโอนอนยาวหรือยังคะ เจโอนอนยาวมาสักพักนึงค่ะแต่จะแต่เขาเนี่ยจะมีตื่นมากินแต่กินเสร็จเลยเสร็จแล้วก็นอน เจโอน่ารักมากเริ่มฝึกนั่งยังไงคะให้พิงกับหมอนก่อนค่ะน้ำนมปั๊มไม่ค่อยออกอะค่ะแม่ทำไงดีคะ อืมตอนที่จอยปั๊มไม่ค่อยออกจอยจะคือจอยอะไม่ค่อยมีปัญหานั้นคือเคยมีแต่ว่าจอยอะให้พี่ด้านวดเปิดท่อให้ทุกเดือนนะคะ เดือนทุกเดือนทุกวันที่สิบห้าจอยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำนมตันหรือว่าปั๊มไม่ออกเพราะว่าพี่ด้าจะแบบคอยเคลียร์เต้าให้ทุกเดือนจอยแบบให้พี่ด้าตลอดก็ถ้าเกิดใคร จอยว่าการเคลียร์เต้ามันก็ดีอะถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยปั๊มนมไม่ค่อยออกแล้วหรือเต้าเริ่มคัดหรือแบบ รู้สึกว่าไขมันอุดตันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พี่ด้าได้แต่จอยไม่รู้จะมีคิวหรือเปล่านะเพราะว่าพี่ด้าคิวแน่นมาก ลูกชายที่บ้านสี่เดือนหนัก แปดจุดห้า กินเก่งมากเลยค่ะอุ้ยพอๆกับ เจ โอ เลยสงสัยจะตามกันมาเริ่มฝึกนอนให้นอนเป็นเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่คะตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะน้อง เจ โอ ดื่มนมจากขวดอย่างเดียวหรือสลับเต้าด้วยคะตอนนี้จะเป็นขวดเป็นส่วนมากแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่ทำงาน บ้านนี้สองเดือนยี่สิบเจ็ดวันคว่ำแล้วดีใจที่สุดเลยค่ะอุ้ยเก่งจังเลยจะมีคนที่สองเลยไหมคะ อาจจะอีกประมาณ สองสาม ปีค่ะให้แบบให้เขาแบบ ให้ เจ โอ เริ่มรู้เรื่องรู้ราวก่อนให้ช่วยเลี้ยงน้อง แม่จอยกลับมาน้ำหนักเท่าเดิมหรือยังคะแม่จอยลดลงกว่าเดิมเลยค่ะ ลดลงกว่าเดิมอืมแต่ว่าตอนช่วงหลังคลอดประมาณ ประมาณสิบวันประมาณสิบวันจอยลงเร็วมากอะคือจอยอะตอนท้องขึ้นมาแค่เจ็ดโลแต่หลังคลอดอาทิตย์หนึ่งจอยลงไปสิบโล อืมแต่ตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นแบบมันซูบแบบเป็นเป็นกระดูกเลยแต่ตอนนี้เริ่มแบบเออมีเนื้อมีหนังขึ้นมานิดนึงถ้าใครติดตามจอยอย่างเงี้ยจะรู้ว่าจอยอวบมากแต่ว่าหลังคลอดผอมไปเลย น้องอายุสิบหกวันแล้วน้ำนมแม่ยังมาน้อยอยู่เลยเข้าเต้ายี่สิบนาทีไม่รู้ว่าใช้เวลาน้อยไปไหม สุดท้ายตบท้ายด้วยชงนมทุกทีแก้ปัญหาอย่างไรของจอยเนี่ยตอนแบบสองอาทิตย์แรกประมาณเดือนแรกอะจอยมาน้อยค่ะมาไม่ถึงสิบหยดด้วยซ้ำก็ต้องให้นมเสริมตอนช่วงแรกเพราะว่ามันไม่มีจริงๆน้ำนมไม่มีจริงจะบอกว่าอย่าเครียดกินอาหารให้ครบห้าหมู่กินเยอะๆอาจจะมีเสริมกินน้ำขิงกินน้ำหัวปีบ้างกินน้ำให้เยอะวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอช่วงแรกๆเนี่ยถ้าไม่มีคุณพ่อช่วยนี่ก็เหนื่อยของจอยเนี่ยแบบพี่โจ เลี้ยงจอยก็แบบปั๊มนมอย่างเดียว อืม ใช้เป้อุ้มน้องเจโอตอนกี่เดือนคะสามเดือนค่ะกินอะไรเพิ่มน้ำหนักน้องในท้องบ้างคะพี่จอย อย่างของจอยตอนท้องอ่ะจอยจะดูเลยว่าแต่ละเดือนพัฒนาการของเขาต้องการอะไรบ้างแต่ละเดือนร่างกายของเด็กท้องเออเด็กทารกในครรภ์ห้าเดือนหกเดือนเขากำลังสร้างอะไรอยู่แล้วเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยจอยจะ search ใน Google เลยจอยก็จำไม่ได้ว่าแต่ละเดือนมันอะไรนะแต่แบบอย่างเดือนนี้เขาจะเริ่มสร้างแบบเริ่มสร้างเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยต้องกินธาตุเหล็กจอยก็จะกินอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆคือเดือนนั้นก็จะเน้นเน้นกินแต่แบบพวกที่แบบเสริมธาตุเหล็กเข้าไปนะคะหรือว่าเดือนนี้กระดูกและฟันกระดูกเขาจะเริ่มขึ้นผมเขาจะเริ่มขึ้นจะจะกินแคลเซียมเยอะในเดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาที่คือจอยอ่ะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรากินอะไรตามพัฒนาการของเขาร่างกายของน้องอ่ะจะดึงส่วนนั้นไปใช้หมดมันจะไม่สะสมอยู่ที่แม่จอยก็เลยแบบเออกินตามพัฒนาการของเขาแล้วก็ไม่สะสมจริงๆค่ะคือจริงๆจอยเป็นคนที่อ้วนง่ายมากๆสะสมง่ายมากแต่ว่าตอนท้องอ่ะจอยแทบไม่มีอะไรสะสมหลงเหลือเลยจอยขึ้นมาแค่เจ็ดโลเพราะจอยรู้สึกว่าร่างว่าน้องอ่ะดึงไปใช้หมดแล้วน้องก็ตัวออกมาก็อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงมาก ห้าเดือนหกโลเองค่ะแม่ตกรอบจนนมแทบไม่ขัด เลยอืมต้องมีวินัยในการ ในการปั๊มนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตกรอบบ่อยๆแนะนำให้นวดนวดเปิดท่ออืมแม่จอยอยู่ไฟกับพี่ด้าด้วยหรือเปล่าคะใช่ค่ะอยู่ไฟกับพี่ด้าอ๋อตอนที่จอยแบบประมาณสองอาทิตย์อะเราน้ำนมมาน้อยใช่ไหมที่จอยบอกว่ามาไม่ถึงวันละสิบหยดยังไม่ถึงเลยแล้วจอยก็เลยอยู่ไฟกับพี่ด้าหลังหลังคลอดสองอาทิตย์แล้วก็นมมาเยอะเลยนมมาดีเลยแล้วหลังจากนั้นก็ให้พี่ด้านวดทุกเดือนนะคะ เสื้อในให้นมมาหรือยังคะมาแล้วค่ะก็สามารถสั่งได้นะคะแอดไลน์ แอด ออเดอร์มีนะ อ๋อถ่ายอินไปอีก เสื้อในปั๊มนมให้บริการพี่ด้าตามแม่จอยรีวิวแล้วน้ำนมออกแรงขึ้นใช้บริการพี่ด้าเห็นไหมเออดีเนาะจอยอ่ะแนะนำทุกคนเลยเพราะว่าจอยอ่ะประสบกับตัวเองเป็นคนที่น้ำนมน้อยแล้วก็น้ำนมตันแล้วก็ตกรอบบ่อยแล้วจอยเออให้พี่ด้านวดมันก็ดีขึ้นอืม <laughs> เนาะก็เดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์ตอบคำถามแม่ๆทุกคนใหม่นะคะก็ดีใจที่มาพูดคุยกันมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความสนใจกันเนาะจริงๆจะบอกว่าแม่ๆในเพจอะน่ารักทุกคนเลยบางทีอะจอยลงแบบจอยชอบอะไรแล้วจอยรีวิวแล้วแบบบางทีจอยไม่ว่างตอบแล้วแบบมีแม่ที่เขาใช้เหมือนจอยเขาก็มาตอบคำถามแม่อีกคนนึงให้จอยแบบ love love ทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันเพราะบางทีจอยก็รู้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าจอยก็ลูกคนแรกแต่ว่าเหมือนเรามีอะไรเราก็อยากจะแชร์กันเนาะก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้อง เจ โอ ด้วยนะคะน้องแบบ เดี๋ยวโตขึ้นเนี่ย ทุกคนอาจจะได้เจอน้องมีความแบบว่าเป็นมิตรมากๆ แล้วก็แบบ เออนางงามมาก <laughs> คืออยู่กับใครก็ได้ แล้วก็แบบทุกคนแบบสามารถแบบ เข้าถึงได้ง่ายนะคะ น้องเป็นเป็นแบบว่าแนวสังคมมากๆเลยเข้าสังคมเก่ง สวัสดีค่ะ แม่จอยคนสวยมาดูช้าไม่เป็นไรย้อนดูได้แล้วก็ไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเนาะเดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันอีกเดี๋ยววันนี้ไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปั๊มนมตอนรอบสามทุ่มแล้วก็น้องเจโอจะต้องนอนแล้ว ไปเละบ๊ายบายอ่ะปิดท้ายด้วยน้องเจโอที่คุณพ่อกำลังกล่อมอยู่นะคะ นี่คือวิธีการกล่อม <laughs> แล้วดูคาซีคือแบบเล็กไปแล้วอะ เจเอ
อันอันเก่าอันเก่า
ออันนี้อันเก่านะคะ เล็กมากใช้แป๊บเดียวก็ เล็กมากๆ นี่ bye bye ครับ bye bye ครับ The wheels on the bus go round and round round and round round and round เดี๋ยวยิ้มหน่อยครับจ้าเด้อไปแล้วนะ ไปแล้วนะอันยิ้มหน่อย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  เสื้อเล็กแล้วค่ะ ติดไม่ได้แล้วค่ะ โตเร็วเหลือเกิน ไปครับ
ไม่ได้ผูก
ไปครับ ไปไปครับ